สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องกิเลสและคำแนะนำที่ชั่วร้าย จากพระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก
พระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบสาม ข้อหนึ่งถึงหก ฝ่ายอับซาโลม ราชโอรสของดาวิด มีขนิษฐาองค์หนึ่ง รูปโฉมสักคราน ชื่อทามา ครั้นอยู่มา อัมโนนราชโอรสของดาวิดก็รักเธอ ด้วยเหตุทามาน้องหญิงนี้ จิตใจของอัมโนนก็ถูกทรมานจนถึงกับล้มป่วย ด้วยเหตุว่าเธอเป็นสาวพรหมจารี อัมโนนจึงรู้สึกว่าจะทำอะไรกับเธอไม่ได้เลย แต่อัมโนนมีสหายคนหนึ่งชื่อโยนาดับ บุตรของชิเมอา เชษฐาของดาวิด โยนาดับนั้นเป็นคนเจ้าปัญญา จึงทูลถามว่า ข้าแต่ราชโอรสของพระราชา ไฉนทูลกระหม่อมจึงซมเซาอยู่ทุกเช้าทุกเช้า จะไม่บอกให้เกล้าทราบบ้างหรือ อัมโนนตอบเขาว่า เรารักทามาน้องหญิงของอับซาโลม อนุชาของเรา โยนาดับจึงทูลท่านว่า ขอเชิญบรรทมบนพระแท่น แสร้งกระทำเป็นประชวร และเมื่อเสด็จพ่อมาเยี่ยมทูลกระหม่อม ขอกราบทูลว่า ขอโปรดรับสั่งทามาน้องหญิง มาให้อาหารแก่ข้าพระบาท ให้มาเตรียมอาหารต่อหน้าข้าพระบาท เพื่อข้าพระบาทจะได้เห็น และได้รับประทานจากมือของเธอ อัมโนนจึงบรรทมแสร้งทำเป็นประชวร เมื่อพระราชาเสด็จมาเยี่ยม อัมโนนก็ทูลพระราชาว่า ขอโปรดให้ทามาน้องหญิง มาทำขนมสักสองอัน ต่อหน้าข้าพระบาท เพื่อข้าพระบาทจะได้รับประทานจากมือของเธอ
ครับเป็นเรื่องราวของอัมโนน ลูกชายคนโตของดาวิด เกิดความหลงไหลต่อน้องสาวต่างมารดาของตน ชื่อว่าทามา แล้วก็ รู้สึกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ นะฮะเพราะว่าคิดถึงน้องสาวที่ตัวเองหลงไหล ก็มีคำแนะนำจาก <laughs> คนใช้นะคน สนิทนะ ก็บอกว่า ให้ทำแกล้งเป็นป่วย นะฮะ แล้วก็ไปทูลกับดาวิดทูลพ่อ ขอให้ทามามาช่วยทำอาหารให้ ก็ออกอุบายงั้น พอจะไปเชิญเองอะไรเองก็ไม่มีเหตุ จะมาหรือไม่มาก็ไม่รู้ นั้นเอาพ่อไป ไปบังคับให้มาก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี และพ่อก็เป็นกษัตริย์ด้วย สุดท้ายตามมาก็มาเพราะว่าเกรงใจพ่อมาทำขนมให้ แต่พอจะป้อนเข้าปากเนี่ย นะก็ถูกข่มขืนแหละถูกข่มขืนจนทามาตกเป็นอะไร เป็นของอัมโนน นะอัมโนนเมื่อ ได้สมดังใจนึกอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายก็เบื่อหน่ายแล้วก็กลายเป็นความเกลียดชัง นะแล้วก็ไล่ตะเพิดใช้เงินไล่ทามาออกไป ทามาก็มีความทุกข์ใจ นะอับอาย และต้องหลบอยู่ในแต่บ้านนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ถามว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมจึงเป็นแบบนี้ นะซึ่งไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะกาทามาเองก็พยายาม ที่จะขัดขืนอัมโนนนะแล้วก็อ้างเหตุจริยธรรมประเพณีอันดีงามควรทำแบบไหนให้ไปสู่ขอเป็นเรื่องเป็นราวอัมโนนก็ไม่ทำนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากกิเลสตัณหาของอัมโนนเนี่ย นะ นำไปสู่การกระทำบาป และ ทำร้ายผู้อื่น นั่นนี่คือความรุนแรงนะ ในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราปล่อยอะไรก็ตามแต่ให้เป็นความอยากได้ของเราที่เรียกกิเลสตัณหาเนี่ย มันครอบงำชีวิตของเราเนี่ย นะฮะมันมีผลต่อการทำบาปและก็ มีผลกระทบ ไปถึงการทำร้ายผู้อื่น และที่สำคัญแน่ๆคือว่า เมื่อเรามีความอยากได้เนี่ย มันก็มักจะไปฟังคำแนะนำซึ่งชั่วร้าย นะฮะ คนใกล้ตัวของอัมโนน นะครับก็ปรารถนาดีกับนาย นะเจ้าเล่ห์สอนนายให้ทำแบบนี้ เมื่อความเกลียดหามันครอบงำเลยนะ พอได้นับคำแนะนำเนี่ยก็ไม่พิจารณาอะไรมากมายแล้ว มันตอบสนองความต้องการเนี่ย ผิดถูกเนี่ยข้าไม่สนใจแล้ว นะฮะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่น่าคิด นะที่ทำให้เรามองเห็นว่าพระเจ้าก็สอนเรื่องนี้กับเรา พระคัมภีร์ก็สอนเรื่องนี้กับเรา ฉะนั้นเบื้องลึกเบื้อง ที่แรกคือว่ากิเลสตัณหาเนี่ยเมื่อเราไม่สามารถจัดการมันได้เนี่ยนะ นะหรือควบคุมมันได้เนี่ย <coughs> และมีความต้องการสูงสุดเมื่อไหร่เนี่ย มีคำแนะนำที่ เข้ามาและตอบสนองความต้องการของเราเนี่ย <coughs> มันก็พร้อมในการทำตาม นะฮะ นะพร้อมในการทำตามซึ่งไม่คำนึงถึง ผิดหรือถูกถามว่ารู้ไหมรู้ แต่ความอยากได้มันรุนแรงกว่า นะก็เลยตัดสินใจทำตามในสิ่งที่ผิด ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังเป็นเรื่องของการสอนใจเวลานี้ว่า เมื่อเรามีกิเลสตัณหาเหมือนที่พระเยซูพูดใช่ไหม ว่า <coughs> ท่านบอกว่าการที่อะไร ถูกเนื้อต้องตัวหรือ มีความสัมพันธ์กับคนถือเป็นการผิดนะประเวณีใช่ไหม นะแต่พระเยซูไม่อะ แค่คิดก็ผิดแล้วพระเยซูนะแค่คิดก็ผิดแล้ว ความหมายพระเยซูแปลว่าอะไรแปลว่า มันเริ่มต้นที่ความคิดไง กิเลสตัณหาเป็นการเริ่มต้นที่ความคิด และเราปล่อยให้มันงอกงามขึ้นมาในตัวของเราปั๊บเนี่ย พอมีคำแนะนำอะไรมาปั๊บเนี่ย เราไม่แยกแยะแล้วว่ามันถูกหรือมันผิด นะฮะเราพอไปทำตามมัน สุดท้ายก็ตัดสินใจไปทางที่ผิดเพราะความอยากได้นะฮะนั้นสิ่งที่เราควรระมัดระวังว่าการระมัดระวังเนี่ยคือเลือกฟังที่ถูกต้องและสิ่งสำคัญต่อชีวิตนะฮะ เพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์มันดี <coughs> อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญ อัมโนนไม่สนใจคำแนะนำของทามาเพราะเขาอยากได้ แต่สนใจคำแนะนำของคนใช้ นะฮะก็มีปัญหาที่ทำให้เกิดการกระทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่นั่นก็อยากจะหนุนใจทั้งหลายที่ว่า เมื่อมีความต้องการความอยากได้ในทางที่ผิดเนี่ย <coughs> รีบจัดการเสีย นะฮะอย่าปล่อยให้มันกลายเป็นอะไรสิ่งที่ งอกงามอยู่ภายใน และเมื่อถึงเวลานั้นปั๊บเนี่ย นะฮะมีคำแนะนำซึ่งชั่วร้ายมาเราจะทำตามทันทีเพราะเราอยากได้ นะแต่ถ้าเราสามารถจัดการได้ <coughs> เมื่อมีคำแนะนำในทางไม่ดีมาเราจะปฏิเสธเพราะเราจะเลือกฟังคำแนะนำที่ดี นั้นพระเยซูสอนว่าเริ่มต้นที่ความคิดนะ ถ้าความคิดของเราเลือกฟังในสิ่งที่ดี <coughs> จะนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ดี แต่ถ้าความคิดเราเรื่องเลือกฟังในสิ่งที่ไม่ดีก็ตัดสินใจในสิ่งที่ไม่ดี นั่นพระเยซูจึงพูดเสมอว่าแม้แต่เปาโลว่าจงเชื่อฟัง นะฮะจงเชื่อฟัง และทำตามพระเจ้า และเราจะปลอดภัยเพราะว่าชีวิตเริ่มต้นที่ใจนะครับเราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรหลายในการที่จากการจะจัดการสิ่งที่ความคิดไม่ดีออกไปเพื่อหลายจะไม่เข้าไปรับคำแนะนำซึ่งชั่วร้ายแต่จะสนใจจากคำแนะนำที่ดีเพื่อจะแสดงออกมาในพฤติกรรมที่ดีจึงสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้พระเจ้าสอนคุณเรื่องอะไรเกี่ยวกับการควบคุมใจและการตัดสินใจ
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ กิเลสและคำแนะนำที่ชั่วร้ายสามารถทำลายชีวิตของคนมากมายได้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ